วันนี้ผมจะมาบอกวิธีการดูตำแหน่งของโฉนดที่ดินนะครับ แล้วก็ดูว่ามันขนาดเป็นอย่างไร แล้วก็ขนาดเท่าไหร่นะครับ วิธีการง่ายๆเลยนะครับ ให้ทุกคนกดเข้า Play Store ก่อนนะครับ แล้วกดค้นหานะครับ มันจะมีแอปแอปหนึ่งนะครับ ที่ผมใช้บ่อยๆนะครับ จะชื่อว่า landsmaps นะครับ แอปนี้มีประโยชน์มากๆนะครับ โหลดมาเลยนะ แล้วก็กดเปิดนะครับ แอปนี้จะสามารถเช็คได้เลยนะครับ ว่าโฉนดที่ดินตรงเนี้ยมันอยู่ตรงไหนนะครับ แล้วก็มีขนาดเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูคร่าวๆนะครับ สมมุติว่าผมถ่ายรูปมาแล้ว นี่คือโฉนดที่ดินที่ผมต้องการที่จะขายนะครับ ที่แหลมงอบนะครับ อันนี้จังหวัดตราด ให้เราจำเลขที่ของโฉนดไว้นะครับ เป็น 6894 แต่ละที่จะมีเลขไม่เหมือนกันนะครับ 6894 แล้วก็ดูลักษณะของที่ดินเรานะครับ ว่ามันเป็นแบบไหนนะ แล้วเราก็กดเข้าแอปไปเลยนะครับ นี่ผมจำเลขไว้แล้ว เรากดค้นหาที่มุมขวามือบนนะครับ กดเลือกจังหวัดก่อนนะครับ ที่อันนี้ของผมที่ตราด อำเภอแหลมงอบนะครับ แล้วก็พิมพ์เลขโฉนดเมื่อกี้นะครับ 6894 กดค้นหานะครับ สังเกตดูนะครับว่าเนื้อที่ของโฉนดกับเนื้อที่ในเว็บเนี่ยมันจะเหมือนกันเลยนะครับ ก็คือ0ไร่1งานกับ 81 ตารางวานะครับ แล้วเขาก็จะบอกค่าพิกัดแปลงนะครับ แล้วก็มีราคาประเมินของแปลงนี้นะครับ ว่ากรมที่ดินเนี่ยเขาประเมินราคาที่ตรงเนี้ยเท่าไหร่นะครับ ต่อตารางวานะครับ แล้วเราก็จะมีลักษณะของแผนที่ให้เห็นชัดเจนนะครับว่าเนี่ยที่ที่เราต้องการที่จะไปดูเนี่ยมันเป็นลักษณะนี้นะครับ ถ้าเราอยากเห็นพื้นที่โดยรอบด้วยเราก็กดมุมซ้ายมือข้างบนนี่นะครับ แล้วกดแผนที่ดาวเทียมนะ นี่นะ มันจะขึ้นชัดเจนนะครับว่าตรงจุดนี้นะมันมีอะไรบ้างนะครับ มีต้นไม้ มีบ้านเรือนกี่หลังอะไรอย่างนี้นะครับ มันจะบอกละเอียดนะฮะ มีถนนเข้าตรงไหนบ้างนะครับ จะเห็นชัดเจนนะครับ ซูมได้นะครับ ซูมเข้าซูมออกได้ แล้วก็สามารถบอกพิกัดเราได้ด้วยนะครับ มุมบนขวามือนะครับ ที่เป็นจุดเหมือนจุดพิกัดตรงนี้นะ ถ้ากดไปเนี่ยมันจะบอกพิกัดเราเองนะครับ ว่าเราอยู่ตรงไหนเนี่ย เวลาเราไปใกล้ๆตรงจุดที่เป็นโฉนดเราแล้วเนี่ย เราค่อยกดตรงนี้นะครับ เช็คดูว่า เอ๊ะ มันใกล้ถึงหรือยังอะไรอย่างนี้นะครับ สมมุติว่าเรากดค้นหาไปแล้วนะครับ ปึ๊บ ถ้าเราอยากจะให้มันนำทางไปที่แปลงนี้นะครับ โดยใช้ Google Map นะครับ ก็กดไปที่ข้อความขาวๆเนี่ยนะ แล้วเลือกหัวข้อความที่ 4 นะครับ ระเบิดระบบนำทางไปที่แปลงนะ
มุ่งหน้าทางเหนือไปยังรักซากชองุนซอย 3แล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่รักซากชองุนซอย 3มุ่งหน้าทางเหนือไปยังรักซากชองุนซอย3แล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่รักซากชองุนซอย 3
นี่นะ มันจะ นำทางให้เสร็จเลยนะครับ ก็คือเราวิ่งตามแผนที่ไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะ ถึงที่ที่เราค้นหานะครับว่าอยู่ที่ไหนนะ มันจะบอกเสร็จนะครับว่ากี่ชั่วโมงถึงแล้วก็ห่างกับเราเนี่ยกี่กิโลนะครับ
คุณกลับมาออนไลน์อีกครั้ง
อันนี้เป็นแอปที่มีประโยชน์มากๆนะครับสำหรับคนที่ต้องการที่จะซื้อหรือจะขายนะครับเพราะว่าคนที่จะซื้อเนี่ยเขาก็อยากรู้นะครับว่าที่ลักษณะเป็นอย่างไรกี่ตารางวากี่ไร่อะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็อยู่ที่ไหนนะครับเราจะเช็คได้นะว่ามันอยู่ห่างจากเรามากมายแค่ไหนนะหรือว่าคนขายนะครับก็สามารถที่จะเช็คได้นะครับว่าที่ที่เราจะขายเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับ คืออันนี้ผมก็เคยใช้จนวิ่งไปถึง ที่แหลมงอบที่ตราดแล้วนะครับก็ตรงนะครับไม่เพี้ยนนะ แม่นอยู่นะครับ วิ่งไปจนถึงที่เลยนะครับ นี่นะ ชัดเจนนะครับมันจะชี้จุดชัดเจนเลยนะว่าอยู่ตรงไหนเนี่ย